คุณเคยรู้สึกไหม ว่าบางคนดูธรรมดา พูดน้อย เงียบเงียบไม่ค่อยแสดงอะไร แต่กลับประสบความสำเร็จแบบน่าทึ่ง เขาไม่ได้โชคดีหรอก เขาแค่มีนิสัยบางอย่าง ที่ซ่อนพลังไว้เงียบๆ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก 7 นิสัยที่ใครๆก็มองข้าม แต่กลับเป็นเบื้องหลังของความฉลาดที่แท้จริง บางอย่างอาจดูไม่เท่ไม่เด่น แต่คุณอาจอยากเริ่มฝึกมันตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ ถ้าอยากรู้ว่าความฉลาดที่ไม่ต้องโชว์หน้าตาเป็นยังไง ลองฟังให้จบครับ ข้อแรก ชอบฟังมากกว่าพูด ในโลกที่ทุกคนอยากเป็นจุดสนใจ ใครพูดเยอะพูดเก่ง พูดเร็ว มักดูเหมือนฉลาดกว่า แต่จริงๆ แล้ว การฟังคือทักษะที่สำคัญไม่แพ้การพูด โดยเฉพาะในยุคที่ทุกคนต้องการพื้นที่ของตัวเอง คนที่เลือกฟังมากกว่าพูด มักเข้าใจคนอื่นมากกว่า และนั่นทำให้เขาตัดสินใจแม่นกว่า เห็นปัญหาชัดกว่า และสร้างความสัมพันธ์ลึกกว่า คนฉลาดรู้ดี ว่าการฟังไม่ใช่การอยู่เฉย แต่คือการรับข้อมูล ที่คนพูดอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังบอกอะไรอยู่ คนที่ฟังเก่ง จะจับได้ทั้งอารมณ์น้ำเสียง และความเงียบที่อยู่ระหว่างคำพูด คนฉลาดไม่ได้ฟังแบบปล่อยผ่าน แต่ฟังด้วยความตั้งใจ ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อรอเถียง พวกเขามักทวนคำ พยายามเข้าใจเจตนา และมองภาพรวมก่อนตอบสนอง บางครั้ง คนที่พูดเสียงดังตลอด อาจกลบสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในห้อง แต่คนที่ฟังเงียบๆ กลับมองเห็นทุกอย่างชัดเจนกว่าทุกคน คนเก่งในโลกจริงหลายคน ยอมฟังให้จบก่อนค่อยพูด เช่นบารักโอบามา มักรอฟังทุกฝ่ายก่อนตัดสินใจพูด หรือริชาร์ดแบรนสัน เจ้าของเวอร์จินกรุ๊ปบอกว่าเขาเรียนรู้มากที่สุดจากการฟัง ไม่ใช่จากการเล่า นักขายเก่งๆ ยิ่งยืนยันแนวคิดนี้ เพราะการขายไม่ได้เริ่มที่การพูด แต่เริ่มจากการเข้าใจว่า ลูกค้าต้องการอะไรจริงๆ และคำตอบนั้นจะไม่มีวันได้ ถ้าเราเอาแต่พูด นักขายมืออาชีพ จึงฟังทุกคำ ฟังเพื่อจับปัญหา ฟังเพื่อเข้าใจความต้องการลึกๆ แล้วค่อยเสนอทางออกที่ตรงใจจริงๆ บางคนถึงกับบอกว่า ยิ่งพูดน้อยเท่าไหร่ ยิ่งขายได้มากเท่านั้น เพราะลูกค้าไม่ได้อยากฟังคนขายพูดเก่ง แต่อยากรู้ว่าคนขายฟังเขาจริงไหม ทัศนคติของคนที่ฟังเก่ง คือเขาเชื่อว่าทุกคนมีบางอย่างที่เขาเรียนรู้ได้ และถ้าเขารีบพูด เขาจะพลาดโอกาสนั้น คนฉลาดจึงเลือกเก็บเกี่ยวก่อนปล่อยของ เลือกเก็บข้อมูลก่อนออกความเห็น เลือกสร้างความเข้าใจให้ลึก ก่อนจะตัดสินอะไรใคร คนแบบนี้อาจไม่ดังทันที แต่เมื่อเขาพูด คนจะหยุดฟัง เพราะเขาใช้เวลาเก็บข้อมูลมานานพอ ที่จะพูดได้ลึกและแม่นยำกว่าใครในห้อง ข้อ 2 ยอมรับว่าไม่รู้โดยไม่เขิน คนฉลาดไม่ได้รู้ทุกเรื่อง แต่พวกเขากล้ายอมรับว่าไม่รู้ เพราะเขารู้ว่าการยอมรับความไม่รู้ คือก้าวแรกของการเรียนรู้สิ่งใหม่ ในขณะที่หลายคนพยายามแกล้งรู้ กลัวเสียหน้า กลัวคนอื่นมองว่าโง่ คนฉลาดกลับเลือกที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน พวกเขาไม่เสียเวลากับการเสแสร้ง เพราะรู้ว่าความรู้จริงๆ ไม่ได้วัดกันที่พูดได้เยอะ แต่วัดกันที่กล้าตั้งคำถาม และกล้ายอมรับว่ายังมีอีกเยอะที่ไม่รู้ การยอมรับว่าไม่รู้ ไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือความแข็งแกร่งของคนที่ไม่หลอกตัวเอง คนเหล่านี้จะไม่พยักหน้าแบบฝืนๆ เวลาฟังเรื่องที่ไม่เข้าใจ แต่จะถามเพิ่ม จะทวนซ้ำ จะขอให้ช่วยอธิบายอีกที และพวกเขาจะจำได้แม่น เพราะเขาตั้งใจเรียนรู้ ไม่ได้แค่พยายามดูฉลาด ในห้องประชุมระดับโลก คนที่กล้ายกมือถาม มักเป็นคนที่เข้าใจลึกที่สุดในภายหลัง ในแวดวงธุรกิจ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่เป็นคนที่รู้ว่าควรถามใคร และไม่กลัวที่จะยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ อีลอน มัสก์เคยบอกว่าเขาไม่สนใจว่าตัวเองจะดูโง่แค่ไหน ถ้าสิ่งที่เขาถามทำให้เขาเข้าใจได้จริง และสิ่งนั้นจะพาเขาไปต่อได้เร็วกว่าใคร การยอมรับว่าไม่รู้ ยังทำให้เราเชื่อมต่อกับคนอื่นง่ายขึ้น เพราะมันเปิดโอกาสให้คนอื่นได้สอนเรา และคนส่วนใหญ่ชอบรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เมื่อได้สอนหรือช่วยเหลือใครบางคน คนฉลาดจึงไม่สร้างกำแพง ด้วยความกลัวว่าจะดูด้อย แต่เขาสร้างสะพาน ด้วยการยอมรับความไม่รู้ และใช้มันเป็นบันไดสู่การรู้มากขึ้นในทุกวัน คนที่กล้ายอมรับว่าไม่รู้ จึงไม่หยุดอยู่กับที่ เพราะเขาเปิดใจ พร้อมรับทุกบทเรียนที่ชีวิตส่งมาให้ ข้อ 3 ใช้คำพูดธรรมดา แต่อธิบายเรื่องยากได้เข้าใจง่าย คุณเคยฟังใครบางคน แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเข้าใจเลยแฮะ ทั้งที่สิ่งที่เขาอธิบาย มันควรจะซับซ้อนมากกว่านั้น นั่นแหละคือความฉลาดที่ไม่ได้วัดกันที่คำศัพท์ แต่วัดกันที่ความเข้าใจลึกในสิ่งที่ตัวเองพูด คนที่อธิบายเรื่องยากได้เข้าใจง่าย ไม่ใช่เพราะเขาใช้คำหรู หรือมีศัพท์เทคนิคมากมาย แต่เพราะเขาเข้าใจจริง และเมื่อเราเข้าใจจริง เราจะสามารถเปลี่ยนมัน ให้กลายเป็นภาษาง่ายๆ ที่คนทั่วไปก็เข้าถึงได้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยบอกไว้ว่า ถ้าคุณอธิบายอะไรให้เด็ก6 ขวบเข้าใจไม่ได้ แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมันจริงๆ นี่คือคุณสมบัติของคนฉลาดเงียบ เขาไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้สึกด้อย แต่ทำให้คนอื่นรู้สึกเก่งขึ้น แค่เพราะได้ฟังเขาอธิบาย นักพูดที่ทรงพลัง นักการตลาดที่คนเชื่อถือ โค้ชหรือครูที่ดีจริง ไม่ได้ทำให้คนฟังงง แต่ทำให้คนฟังออก บางคนเรียนจบสูง แต่ยังอธิบายอะไรยากๆด้วยคำยากๆ เหมือนอยากให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองเก่ง แต่คนที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องนั้นจริงๆ จะไม่พยายามทำให้ใครรู้สึกว่าเขาเก่ง เขาพยายามทำให้คนอื่นเข้าใจ การสื่อสารที่ดี ไม่ใช่การทำให้ตัวเองดูฉลาด แต่คือการทำให้คนตรงหน้า เข้าใจสิ่งที่ควรเข้าใจ ยิ่งอธิบายง่าย ยิ่งมีพลัง และถ้าคุณสังเกตดีๆ คนที่เปลี่ยนชีวิตคนจำนวนมากได้ มักไม่ได้พูดซับซ้อนเลย แต่มักพูดง่ายๆ แต่โดน ข้อ 4 ชอบตั้งคำถาม แม้กับเรื่องที่คนอื่นไม่ถาม คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปตามสิ่งที่เคยชิน ทำสิ่งที่เคยมีคนบอกว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ โดยไม่เคยถามเลยว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ แต่นิสัยของคนฉลาดเงียบ คือเขาไม่หยุดแค่ยอมรับ แต่เขากล้าตั้งคำถาม กับสิ่งที่ทุกคนเคยชินจนมองข้าม เขาไม่ยอมทำตาม เพียงเพราะมันเป็นธรรมเนียม เขาอยากรู้ว่าเบื้องหลังของสิ่งนั้นคืออะไร มีเหตุผลจริงหรือเปล่า หรือแค่ถูกทำซ้ำมาเรื่อยๆ โดยไม่มีใครตั้งคำถาม คนฉลาดไม่ได้สงสัยเพราะอยากแย้ง แต่สงสัยเพราะอยากเข้าใจให้ลึกขึ้น อยากเห็นอีกมุมที่คนอื่นไม่มอง และอยากหาทางที่ดีกว่าเดิม แม้จะต้องเดินคนเดียวตอนแรกก็ตาม สตีฟ จ็อบส์เคยบอกว่า เมื่อคุณโตขึ้น คุณจะเริ่มได้ยินว่าโลกมันก็เป็นแบบนี้ แต่อย่าเชื่อคำพูดแบบนั้น เพราะคุณสามารถเปลี่ยนมันได้ คุณสามารถตั้งคำถามกับมันได้ ทุกนวัตกรรม ทุกความก้าวหน้า ทุกไอเดียที่เปลี่ยนโลก ล้วนเกิดจากคนที่กล้าถาม ในวันที่ไม่มีใครคิดจะถาม เช่นทำไมโทรศัพท์ต้องมีปุ่ม ทำไมคนเราต้องทำงาน 8 ชั่วโมง หรือแม้แต่คำถามง่ายๆอย่าง ทำไมเราต้องอดทนกับชีวิตที่เราไม่รัก คำถามเหล่านี้อาจดูไร้สาระในสายตาคนอื่น แต่สำหรับคนฉลาด มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เขาเชื่อว่าคำถาม คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการค้นหาความจริง และปลดล็อกความเป็นไปได้ใหม่ๆ และในโลกที่เปลี่ยนเร็ว คนที่ตั้งคำถามได้ดีกว่า มักไปได้ไกลกว่า แม้จะไม่ได้พูดเสียงดังที่สุดในห้องก็ตาม ข้อ 5 ไม่ตอบโต้เพื่อเอาชนะ แต่เพื่อเข้าใจ ในโลกที่คนส่วนใหญ่ มักพูดเพื่อชนะ มักโต้เพื่อให้ตัวเองดูเหนือ มักเถียงเพื่อให้คู่สนทนาจำนน คนฉลาดเงียบกลับมีเป้าหมายต่างออกไป เขาไม่ได้พูดเพื่อให้ใครแพ้ เขาพูดเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจมากขึ้น เขาไม่ได้เถียงเพราะอยากถูก แต่เพราะอยากเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น และถ้าเขาผิด เขาก็ยินดีที่จะเปลี่ยนมุมมองทันที โดยไม่รู้สึกเสียหน้า คนแบบนี้จะไม่พูดขัดจังหวะ จะไม่ใช้อารมณ์เป็นอาวุธ จะไม่พยายามใช้คำพูดทำร้าย หรือยกตัวเองขึ้นด้วยการกดคนอื่นลง เพราะเขาไม่ได้หาคำว่าชนะ แต่หาคำว่าเข้าใจ เวลามีความขัดแย้ง เขาจะไม่รีบสวนกลับทันที แต่จะฟังให้จบ พยายามเข้าใจความรู้สึกอีกฝ่าย และมองว่าข้อโต้แย้ง ซ่อนเจตนาอะไรอยู่เบื้องหลัง บางครั้งคำพูดแรงๆที่อีกฝ่ายใช้ อาจไม่ได้ต้องการโจมตี แต่ต้องการใครสักคนที่ฟังเขาจริงๆ และคนฉลาดรู้ดีว่าถ้าเราใจเย็นพอ เราจะมองเห็นความเจ็บมากกว่าความดุ บ่อยครั้ง การนิ่งฟังและถามกลับด้วยความเข้าใจ สามารถเปลี่ยนการเถียง ให้กลายเป็นบทสนทนาที่ลึกซึ้ง ในองค์กรระดับสูง หรือการเจรจาระดับประเทศ ผู้นำที่ได้รับความเคารพ ไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรนิ่ง และเมื่อไหร่ควรพูดด้วยความเข้าใจ เพราะการสื่อสารไม่ใช่การแลกหมัด แต่คือการแลกมุมมอง และคนที่เข้าใจตรงนี้ได้ก่อน คือคนที่ฉลาดกว่าเสมอ ข้อ 6 ชอบอยู่เงียบๆคนเดียว ในยุคที่ใครๆก็แชร์ ก็อัปเดต ก็อยากมีคนกดไลค์ อยากเป็นจุดสนใจ คนที่ชอบอยู่เงียบๆ มักถูกมองว่าแปลก หรือไม่เข้าสังคม แต่ความจริงแล้ว บางคนไม่ได้อยู่เงียบๆเพราะเหงา แต่อยู่เงียบๆเพราะลึกซึ้ง เขาไม่ได้กลัวผู้คน แต่แค่รู้ว่าการได้อยู่กับตัวเอง คือช่วงเวลาที่ได้ฟังเสียงข้างใน ที่คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้ยิน ในความเงียบ เขาได้คิด ได้ทบทวน ได้สังเกตโลก และได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นทุกวัน คนฉลาดเงียบ ไม่ได้กลัวปาร์ตี้ ไม่ได้เกลียดฝูงชน แต่เขาเลือกใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ และรู้ว่าพลังในการเติบโต ไม่ได้อยู่ในเสียงดัง แต่อยู่ในความนิ่ง บางครั้ง การไม่พูด ไม่แสดง ไม่ออกไปให้ใครเห็น ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือการให้เวลากับการเติบโตจากข้างใน นักคิดนักเขียน นักปรัชญา หรือแม้แต่นักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่หลายคน ล้วนมีช่วงเวลาที่อยู่เงียบๆ เพื่อให้ใจได้ไตร่ตรอง และสมองได้สร้างไอเดียใหม่ๆ J.K. Rowling เคยบอกว่าไอเดียของแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ได้เกิดบนเวที แต่มาในตอนที่เธอนั่งนิ่งๆ บนรถไฟคนเดียว ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีเสียงรบกวน มีแค่จินตนาการที่วิ่งอยู่ในหัว ความเงียบจึงไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่า แต่มันคือสนามซ้อมของความคิด และเป็นแหล่งพลังงานของความสร้างสรรค์ คนที่ชอบอยู่เงียบๆ อาจดูเหมือนไม่ได้ทำอะไร แต่นั่นคือช่วงเวลาที่เขากำลังเติบโตเงียบๆ อย่างมั่นคงและลึกซึ้ง ข้อ 7 ยอมโดนดูถูกได้ ถ้ามันจะพาไปเป้าหมาย ประโยคนี้ฟังดูแรง แต่มันเต็มไปด้วยพลังของคนที่มีเป้าหมายชัดเจน ในวันที่เราตัดสินใจเดินเส้นทางที่ไม่เหมือนคนอื่น กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ กล้าทำในสิ่งที่ยังไม่มีใครเห็นค่า คำดูถูก เสียงแซะ หรือสายตาดูแคลน มักจะตามมาเสมอ แต่คนฉลาดเงียบไม่ได้ใช้พลังไปตอบโต้ เขาเก็บพลังนั้นไว้กับการเดินต่อ ในทางที่เขาเลือกแล้ว เขารู้ว่าการจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ บางครั้งต้องยอมรับคำดูถูก ยอมให้คนไม่เข้าใจ ยอมให้คนหัวเราะเยาะ เพราะเขาไม่เอาเวลาทั้งหมดไปพิสูจน์ตอนนี้ แต่เก็บไว้เพื่อพิสูจน์วันข้างหน้า เขาไม่หวั่นไหว ไม่ท้อถอย เพียงเพราะใครบางคนพูดว่าเป็นไปไม่ได้ เขารู้ว่าเสียงเหล่านั้น ไม่ใช่คำทำนาย แต่มันคือความไม่กล้าของคนอื่น ที่สะท้อนผ่านคำพูด หลายคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เคยถูกหัวเราะเยาะ เคยถูกปฏิเสธ เคยถูกมองว่าฝันเกินตัว แจ็ค หม่าเคยถูกปฏิเสธงาน 30 ครั้ง รวมถึง KFC ที่รับทุกคนยกเว้นเขา วอลต์ ดิสนีย์เคยถูกบอกว่า ไม่มีไอเดียดีๆ สักอย่าง ก่อนจะสร้างจักรวาลแห่งจินตนาการที่ทั้งโลกจดจำ เพราะฉะนั้น การโดนดูถูก ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป ถ้าเราใช้มันเป็นแรงผลัก ไม่ใช่แรงดึง คนฉลาดจึงไม่เสียเวลาเถียง แต่ใช้พลังนั้นก้มหน้าทำ ทำในสิ่งที่เขาเชื่อ ต่อให้ทั้งโลกไม่เข้าใจ และวันหนึ่ง เมื่อเขาไปถึง เสียงที่เคยดูถูก จะเงียบลงเอง หากคุณชอบเนื้อหาพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องจุดเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนความคิดและชีวิตไปด้วยกัน และถ้าคุณมีคำถาม หรือต้องการให้ผมพูดถึงหัวข้อแบบไหน ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ